ขอคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายดีดิวร้อยโลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับซีรีส์สไลด์ทั้งเกม อี พี สองนะครับ เฮ้ย
อ๋อเออใช่ทุกคนมาเจอกันอีกแล้วแหละทุกคนเปิดหน้ากันยัง
มาแถมมันยังทำตัวชักช้ากันเนี่ย ถ้าไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันต่อเลยดีกว่า Let's go
Let's go
โอ้โห เข้าเกมเร็วงี้สังเห่าใจไม่ดีเลยวะท่านผู้ชม
อุ้ยแมปอะไรเนี่ย
แมปสั้นด้วย
อ๋อแมปนี้คุ้นๆเนอะ
ไม่คุ้นเลย
เอออย่าเข้าเกมไปนี่อ๋อเลยอะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ <laughs>
รู้
อุ้ย
เคยเล่น
นึกว่าเข้ามากลางเกม
ทำไมแต่ยังไม่เข้าเลยวะ
นั่นนั่นช้าอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม มาแล้วน่ะรอมันจริงด้วยท่านผู้ชม
อะไร
รอคนช้า
เห็นไหมบอกแล้วแมปเนี้ย เคยเล่น ทำไมไม่เห็น skin ปืนคนอื่นอีกแล้วอะ
นั่นแหละดิ เป็น skin พิเศษแต่ไม่เห็น แต่ถ้าเป็น skin ม่วงธรรมดาเห็น
อืม
จะส่องแล้ว นะ
Target down. Enemy contact.
จะส่องแล้วนะ
ไม่โดนใครเลยวะ
ติด ให้เพื่อนอย่าบังเด็ด อุ้ย ติดรถ ไปไหนกันเลยจ๊ะ
ไม่โดนใครเลยวะ
เออ ยิงทะลุกำแพง
Targets in sight.
ไหนไหน อยู่ไหนกัน อุ้ย ติด มันไปไหนละอ๋อ
ติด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 
เห็นแล้ว เห็นแล้ว จะส่องละ
โอ๊ยใครยิงตูดวะ
ขอเน้นๆ เอ้ย ไม่โดน เล็งตั้งนาน แต่ยิงไม่โดน
We've taken the lead.
มันยิงใครวะเพื่อน
เพื่อนไปบุกฐาน
เอ้ย เอ้ย เน้นเน้น อย่ามาเกิดข้างหลังก็พอ เอ้ย ไม่โดน
โอ้ยไม่โดน
Contact with enemy.
เฮ้ย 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 ใครยิงระเบิดวะ โอ้ย เน้นเน้น
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
ติดรถอะ รถเหลืองอะ ยิงติดรถเหลืองบ่อยมาก
ไม่ได้ยิงอยู่ตรงไหนวะ
อีกฝั่ง
เออโดนไปดิโดนไปด
Enemy contact.
ิ อุ้ยปืนสไนเพื่อนเขาสวย
ใช่อ่ะเฮ้ยสีมุ้งมิ้งจัด
อืมอยากได้ว่ะ
เติม ไปไหนกันหมดแล้ววะ
นี่เน่ทำอะไรเพื่อนฉันหรอ
เออ
Hunter killer drone deployed.
เฮ้ยเหมือนมา
มีคนมา
มาแล้วไงล่ะ จ๊ะ
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
ทำอะไร อะทำอะไร
เราจะมาฟัน เพื่อน
We've taken the lead.
แล้วมาแย่งพี่กูทำไม
Targets in sight.
อุ้ยแม่งตายก่อน อ่า
Headshot
Tango down.
อุ้ยหมากัดไปดีหมากัดไปดี
อุ้ย
Objective almost complete.
ใครแย่งยิงวะ
Keep it up.
เออ เออจะชนะแล้วอ่ะ
จะชนะแล้วยังไม่ดีอ่ะ
Enemy contact.
เมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นของเล่นเลย
ของเล่นอะไรวะ
ยังไม่ได้ไปบนฟ้าเลย
ยิงได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว เยี่ยเพื่อนได้ เอ็ม วี พี ว่ะตอนไหนเพื่อนแม่งมุ้งมิ้งสัตว์อ่ะ
เนี่ยสไนคนนี้แหละน่ารักมาก น่ารักจัด
โคตรมุ้งมิ้งเลย
อยากได้ว่ะ
เติมดิ
สไนมันสไนอะใช้สไนอะไรวะ ใช้สไนอะไร
ตอนไหน ที่มึงใช้นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อืม
อยากได้บ้างอ่ะ
ทำไมไอ้คนบ่นว่ายิงไม่โดนมันได้ที่สองวะ
Mission accomplished.
ที่ตรงนี้เห็น skin ปะ
Work.
อ่ะ
ตรงนี้เห็น skin ปะ
เห็น
ฮะแล้วข้างในเกมไม่เห็น ไม่เห็น skin พี่ดิวเป็นสีเขียว
ก็ถูกแล้วไง skin กูเป็นสีเขียว
แต่ข้างในเป็นสีดำ
ใช่เหรอ
ข้างในเกมอะ
นี่มัน skin ม่วงเลยนะมันไม่ใช่ skin พิเศษอะ
ไม่รู้อะข้างในเกมแต่เห็นเป็นสีดำหมดทุกคน
เกมแม่ง bug แล้วมึงเห็นของเพื่อนได้ไง
ไม่เห็นของเพื่อนตอนที่แบบกลางเกมแล้วอะ งงเหมือนกัน เดาจะไม่ถูกจริง
เกมแม่ง bug
ปะปะปะ
เดี๋ยวก่อนดิทอยเต่าอยู่
กริงกริงกริง
เปลี่ยนปืนปืนต่อไป กระบอกนี้แน่เลย ว่ะปืนกูมุ้งมิ้งบ้างแหละ มุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้ง โอ้โหเริ่มเร็วอีกแล้ว โอ้ด่านยังใหญ่เลย
อุ้ย เจอตัวเหมือนวิดีโอด้วย
ฝาแฝดคนละฝาตัวเหมือนมึงก็มี
อุ้ย เออว่ะเพิ่งเห็น
อุ้ยกูอยากได้มันผู้หญิงหมาป่า
<laughs> ใช่
Lost the lead.
โอ้ด่านซูนี่เองกูว่าด่านไหน ด่านที่คุ้นเคยอ้าวเข้ามากลางเกมแล้วจะแพ้แล้วด้วย
โอ้ อะไรวะ
อย่างแย่เลย
อะไรวะ
อย่างแย่เลย
ผมผมเย่นะผมเย่
อุ้ย
มันมีชนะ นั่น
ยังแย่เลย
ยิงมายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนนี่แน่ทนายตาย ผมจะกลับมาที่เกม ได้หรือไม่
Hostile sentry gun in your A O.
ยากว่ะ ห้าต่อสิบ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
อุ้ยใครใช้ไฟวะ
คนหายไปไหนเนี่ย โอ้ย
อุ้ยสไน
Enemy U A V spotted.
คนที่ใช้ทนายเป็นผู้ชายอ่ะ
เห็นละ
We lost the lead.
สไนกูมันยิงนัดเดียวไม่ตายเลย
ไปยิงตาเอ้ยเธอมาเยอะเกิน เออมันรัวกว่า แพ้แน่เลย
แพ้อยู่แล้วเข้ามากลางเกมแล้วดูแต้มห่างขนาดไหน อะไรมาสู้ ก็ ยังยิงมันนัดเดียวไม่ตาย
We lost the lead.
โอ้ยจะยิงอะไรขนาดนั้น
Hostile hunter-killer drone inbound.
ข้างในสองตัวเลย
อืม
อะไรมาสู้
Heads up, team.
เกมนี้ยังไงก็แพ้
Enemy U A V spotted.
อุ้ย
ไม่สองตัวเลย
เข้ามากลางเกมจะเอาอะไรมา
โอ้โห
ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยโอ้แย่ว่ะ
ใช่
อยากให้ปรับปรุงมากเลยเกมมาช่วงเนี้ยมันเข้ามากลางเกมแล้วแต้มห่างเยอะจัดเลยอะ
Enemy in sight.
อืม มีช็อตที่มันยิงไปด้วย
เข้ามายังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
ไม่หนุกเลยเล่นอย่างเงี้ย
Defeated. Don't let this happen again.
เอาเถอะ เราลืมความหัวร้อนไปแล้วเรามาเล่นสไนอันใหม่
ไม่ลืม
เชี่ยสไนระเบิด
ฉันไม่ลืม
มันต้องยิงสองเม็ดอะ <laughs> ถึงจะจุดระเบิด จำได้สไนห้าเนี่ย ถึงไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าก็เถอะ แม่งมาเร็วอีกแล้ว โคดาอะไรวะเนี่ย
โอ๊ยได้อะไรเนี่ย
มันจะมีสี่ดาวสองคนว่ะ มีเพื่อนแบกว่ะ
โอ้ยเพื่อนแบกเพื่อนแบกว่า
อุ่นใจแน่เลย
ไปกินเพื่อนโคตรเท่อะ
อยากได้อะ
Team Deathmatch.
ทีมเดสแมท
เอ้ย ไม่กลางเกมเว้ย
จะด่านอะไรเนี่ย
นั่นดิไม่เคยเล่นอะไรเนี่ยไม่คุ้นเลยนะ
อุ้ย
หลงละเริ่มหลงละ
ฉันหลงรักเธอ
เออเคยเล่นนี่หว่า
เออโดนไปนัดหนึ่งโอ้โหยิงได้ทีละสองนัดคุ้มว่ะเนี่ย
หาคนไม่เจอ
เฮ้ยสะกิดเจอละไปไหนกันเหรอจ้าเฮ้ย
ไหนอะ
เออสองนัดเพื่อจุดระเบิด <laughs> ปืนกูเมื่อก่อนมาแรกๆแม่งฮอตฮิตมาก
อยู่เนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีของเล่นนะ <laughs> มันเล่นยากเว้ยมันต้องยิงสองนัดเพื่อจุดระเบิด
Taken the lead.
อยู่ไหนกันฟะเนี่ยเฮ้ยไปไหนหรออย่ายิงฉันสิเออ
กำลังจริงจังอยู่
เอ๊ะมีคนจริงจังว่ะ
หาคนไม่เจอ
แต่ผมชิวๆว่ะ
ได้เลย ไม่ชิว
อะไรก็บอกเนี่ยโคตรชิวเลย <laughs> ยิงสองนัด <laughs> คนอะไรกันหมดวะ
น่าจะเดิน
Taken the lead.
อ้าวใครแย่งกูเนี่ย
เสียงอะไรมันติ๊ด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 
ใครแย่งกูเด้อเนี่ยไม่มีคนให้ยิงเลย
เหงาซะเหลือเกิน
อ้าวปืนกูก็ยิงยิงยากๆอยู่ยังมาแย่งกูอีก
We've taken the lead.
ปิ้ว <laughs>
วิสี่วิสี่วิสี่วิวิสี่วิ
อุ้ยหมาน่ากลัวจุง
วิสี่
ไม่ติดอันดับแน่เลย
มีมันมีคนอยู่ข้าง
Objective almost complete.
หลัง
Keep it up.
อะไรนะ
ไม่ติดอันดับแน่เลยกูยิงไปได้ไม่กี่ตัวเอง
ยิงแน่เหรอ อุ๊ยไม่ตายเออ
Stealth chopper inbound.
อือตายไป ซะ
Friendly Predator missile inbound.
เพื่อนแม่งใช้หอกแข่งแล้วอะ
เธอไม่ไหวแล้ว
เพื่อนหัวร้อน
เธอไม่ไหว
วีโรดิง
U A V recon
เชี่ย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 
by. Repeat, U A V recon is
ขอเติมหมึกก่อนไม่ได้เหรอเอื้อ ระเบิดตัวเองอะ อ้าวจบ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เป็นคนสีดาวทองด้วย
บอกแล้วเพื่อนแบก
ดูซิจะได้ที่เท่าไหร่นะ
ยังติดอันดับอีก
พี่อะไรอ่ะ
Nice work.
<laughs> ขาด
Well done.
ความฟุกนี้ท่านได้จะใดมา
ได้มาในเก้าอี้สองเว้ย
อะไร
โคนหล่ออ่ะใครวะ
เอาละปืนต่อไปโอ้ยปืนลูกโม่
แก้วแก้ว
โอ้ห้องหาห้องเร็วอีกแล้ว
อ๋อนั่นโอ้สี่ดาว
งานนี้อีกแล้ว ขออย่าเข้าไปกลางเกมถ้าเข้าไปกลางเกมก็ขอให้ทีมจะชนะ
ใช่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 สาธุ
อุ้ยอยากได้ตัวผู้หญิงฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยโอ้ต้นเกมว่ะ
รู้ได้ไง
ค่อยโล่งใจหน่อย เพิ่งจะเปิดตัว ไว้ปืนสไนดำ
อะไรวะ
สไนมันสีดำไง
ไม้พี่ก็สีดำ
กูดำทองเว้ย ไม่ตาย สไนนี้ยิงนัดเดียวไม่ตายเยอะเหรอ อุ้ยตาย
โอ้ยใครมันควันวะ
นั่น
ควันหายควายหัน
We've taken the lead.
เพื่อนมายืนทำอะไรกัน ทำไมเขาเห็นศัตรูแม่งตรงหัวมันมีนี่ปะ
อืมใช่ไหมได้ เห็นทุกคนเลยอะ
We've taken the lead.
เออ
คืออะไรวะ โอ๊ย ขอเล่นจริงจังเลย
กูยิง กูยิงใครไม่ได้เลยอะ โอ้ยโดนไปหนึ่งนัด หนึ่งนัดหนึ่งศพท่องไว้ ไม่โดน หนึ่งนัดไม่โดน ตา ย
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
อืม
โอ้ย
หนึ่งนัดหนึ่งศพ เฮ้ย
มันลัดนั่นแหละ
Objective almost complete. Keep it up. Friendly swarm active.
อุ้ยโดน เสียงอะไรวะ โอ้ยังไม่ทันยิงเลย
มันเร็วซะเหลือเกิน ใคร
กูไม่เห็น skin มัน มันไม่ได้ใส่ skin ใช่ไหม
เขาก็ไม่เห็น
กูว่ากูโหลด skin ครบแล้วละ งงกับเกมว่ะ
อุ้ยที่สองว่ะ
ที่สามอีกแล้วเหรอ
อะไรก็ได้สามอะค่ะ
Good job.
ชอบ เป็นเลขมงคล
โอ้ย ที่สองก็เป็นเลขมงคลเหมือนกันเลขคู่อะ
มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย
เรียกหน่อย
นี่ เปียกเองไง เอาละครับ กระบอกต่อไป กระบอกนี้ ลูกรักผมเลยเนี่ยลูก กระบอกเรื่องเนี้ย สุดยอด ผมชอบมันมาก
จริงอะ
ไม่จริง <laughs> หยอกหยอกหยอก
อยากเล
สไนกระบอกนี้เป็นสไนที่ผมใช้บ่อยมากครับท่านผู้ชม
ย
ข้อดีคือมันยิงเป็นระเบิดกับยิงเป็นติดไฟ แต่นี่ผมน่าจะใช้เป็นยิงติดไฟ ไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้
เออคนแก่แล้วอะไรเงี้ยความจำไม่ค่อย
ได้อายุเยอะแล้วความจำไม่ค่อยดีท่านผู้ชมต้องเข้าใจ
เขายอมรับนะค่ะอายุเยอะแล้ว
ได้ โอ้ มาแล้ว
ด่านอะไรอะ
ดาวซูสวนสัตว์อีกแล้ว
จำได้ด้วยเหรอ
ก็มาเขียนอยู่
อ๋อเออว่ะมันเขียนไว้ เพื่อนไม่ได้ใส่ skin ใช่ปะ
กูหยองใจไม่เป็น <laughs> กูไม่เห็นเลย เห็นฝั่งนู้นมี skin อยู่สามตัว
อืมแล้วเพื่อนไม่ได้ใส่
เฮ้ย โอ้ยเข้ามา
โอ้ยต้นเกมว่ะ
ไว้กลางเกมสุดยอด
เลิศอ่ะเออ
โร่งป่ะ
โอ้ยได้เห็น skin เพื่อน
จะกินอะไรวะ
Front line.
เพื่อนเป็นสีม่วง ไม่ใช่สี
จะกินปืนละ
เนี่ยเนี่ยสีฟ้า อุ้ยยิงไม่โดนเอ้ยอ๋อโดนแต่ว่ามันไม่ตาย
อืม ว่าไงจ๋า
จ๋าจ้าจ้าจ๋า
ทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
นั่นดิ
มันก็ไปได้เถอะเว้ย คนมันไปไหนกันหมดวะ
อยู่หน้านั่นไงนั่นไงนั่นไงโอ้ยไม่โดน
โอ้ยิงเป็นกระสุนติดไฟมาท่านผู้ชม
โอ๊ย ใช้สไนว่ะ
ใช่เหรอ
คิดว่าใช้สไนแล้วเท่เหรอ คิดว่าใช้สไนแล้วเท่เหรอ
ก็เท่อยู่นะ ไม่เท่คนเขาคงไม่ใช้กันหรอก
Contact with enemy! Target down!
เสียงมันฟังไพเราะซะเนาะโหจริงๆนะท่านผู้ชมปืนกระบอกนี้
จริงอะ
อุ้ยมันเพิ่งเกิด
Enemy contact! Target down!
อุ้ยมาเยอะ แม่งมาสี่ตัวเลยอะ ถ้าเมื่อกี้ใช้มีดนะพวกมันไม่รอดหรอกแต่เราจะขัดเจตจำนงของเราไม่ได้
We've taken the lead.
โอ๊ยโอ๊ย เกิดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ มามา อุ้ยไม่โดน อะไรวะ
ยิงเลยเหรอจ้าเธอ โอ้เธอโอ้เออเออเออเจ็บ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 จริงเจ็บจริงเจ็บจริง เธอเจ็บจริง
อืม เออเออกระตุก ข้อเสียของสไนกระบอกนี้เลยนะ ขึ้นกล้องช้าสัตว์ นั่นไง อุ้ยมันมีคนใช้สไนนั่งหมอบอยู่ด้วย
We've taken the lead.
ไหนอะ
อยู่บนบ้านอ่ะ
อ๋อไปยิงมันไปแล้ว เตยเป็นศัตรูกับมันอยู่ มันก็เป็นศัตรูกับเตยมันมาเป็นมันมาเป็นคู่อะ
Target down!
แต่คู่มันไม่ได้ใช้สไนอะประเด็นอะ
มันนั่งหมอบอยู่บนบ้าน
เออ มันนั่งแอบอยู่กลัวเตยยิงดิ
Enemy contact!
มันยิงอีกแล้วมันนั่งแอบอยู่
มันอยู่บ้านไหนวะ
บ้านนั้นแหละตอนมันตายแล้ว
ไหน
บ้านที่พี่ดิวอยู่เลย
เหรอ
เออแต่มันตายแล้ว
Targets in sight.
ไม่รู้มันจะมาหาไหม
น่าจะมา
มาแล้วมาแล้ว
U A V recon standing by.
มาแล้วก็ยิง นะ
U A V recon is
ตายแล้ว
ตายแล้วนะ
standing by.
เจ๋ว อุ้ยโอ้โห มันแอบคู่มันแอบอยู่บนโต๊ะ
เออมันมีคู่ มันชอบพาคู่มาแต่คู่มันไม่ได้ใช้สไนแค่นั้นเอง
เออมันใช้ปืนกลธรรมดา
เย้ชนะแล้ว
เขามาเป็นแพ็คคู่อะ
เย้ก็ดู ใครได้ เอ็ม วี พี ก็ดูน่าเห็นไหมบอกแล้วว่ามันมีแต่เนี่ยมันมาคู่กัน
เออ แล้วประเด็นคือแม่งนั่งหมอบด้วย
อืม มันชอบนั่งแอบอยู่หลังกำแพงแต่มันโผล่ปืนออกมาไง
อืม <laughs>
มันก็เลยเห็น มันรู้หรือเปล่าว่าปืนมันโผล่น่ะ
Accomplished. Good work.
เอาเราไปปืนต่อไปเอ๊ะ เอ้าเว้ย แย่จังเลยท่านผู้ชมเวลาเรามา ถึง กำหนดแล้วเราต้องหยุดไว้แค่นี้ก่อนคลิปแรก
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
งั้นก็เจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย